สวัสดีครับผมวัดครับ sport leader จากสาขานวมินทร์นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาออกกำลังกายโดยการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับผมวันนี้จะสอนด้วยกันสามท่านะครับผม มีกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างนะครับมีกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนนะครับผมมีกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนกลางนะครับผมแล้วก็มีกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนล่างนะครับโดยวันนี้อุปกรณ์ที่ใช้นะครับมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะครับผมชิ้นแรกครับผมเป็นชุดคิดห้าสิบกิโลนะครับผม ชิ้นที่สองนะครับเป็นแหลกร้อยสำหรับวางบาร์นะครับผม ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับผมเป็นเก้าอี้รุ่นเบนซ์เก้าร้อยนะครับผมส่วนวิธีการเล่นเล่นยังไงตามผมไปดูเลยครับ ท่าแรกที่จะสอนเล่นวันนี้นะครับจะเล่นกล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนนะครับผมนะฮะอันดับแรกนะครับปรับเก้าอี้อยู่ที่ระดับสี่สิบห้าองศานะครับผม สี่สิบห้าองศานะครับผม ขั้นตอนแรกผมจะเล่นด้วยดัมเบลนะครับผมนั่งไปเอาหลังพิงเลยนะครับผม นะครับ ครับ ถือดัมเบลให้อยู่ เนินอกด้านบนนะครับผม กางศอกสี่สิบห้าองศานะครับผมแล้วก็ดันดัมเบลขึ้นนะครับไม่ต้องขึ้นสุดนะครับผมให้เกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับ ลงมาแอนอกรับนะครับ อ่าขึ้น ลง ขึ้น ลงที่สำคัญนะครับอย่าลืมกำหนดลมหายใจนะครับ อ่าออกแรงเป่าลมออกนะครับ เวลา เอาลงนะครับหายหายใจเข้านะครับ โอเคครับและแล้วเมื่อกี้ก็จบไปนะครับสำหรับการเล่นอกบนด้วยดัมเบลหรือท่านไหนที่ไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีสาธิตในการใช้บาร์เบลยกนะครับผมโอเคตามมาดูเลยครับ อันดับแรกนะครับปรับ rack ให้สูงที่สุดนะครับผมแล้วก็ดันเก้าอี้เข้า อ่าโอเคครับเราจัดท่าได้เลยครับ โอเค มันจะมีเส้นให้จับนะครับจับปรับระยะ นิ้วของเราได้นะครับผมก็ยกขึ้นมานะครับผมโอเค เริ่มเลยนะครับเหมือนเดิมครับลงมาครับ แตะอกด้านบนนะครับแอนอกรับนะครับผม กางศอกสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นมา ขึ้นแขนขึ้นไม่สุดนะครับเพื่อให้เกิดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับลงแอนอกรับครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับมาเล่นอกกลางนะครับอันดับแรกครับปรับเก้าอี้ระดับศูนย์องศาหรือขนานกับพื้นนะครับโดยใช้บาร์เบลนะครับวันนี้ผมใช้น้ำหนักที่ ยี่สิบแปดกิโลนะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกปรับระดับนิ้วให้กว้างกว่าหัวไหล่นะครับ โอเคพอได้แล้วนะครับ ยกดัมเบลมา ให้อยู่ที่ระหว่างอกกลางนะครับ ขึ้นไม่สุดเหมือนเดิมนะครับลงมาแอนอกรับนะครับ อ่า โอเคครับต่อไปนะครับเป็นอกล่างนะครับผมอันดับแรกก่อนที่เราจะเล่นเราก็มาปรับ เบนซ์หรือม้านั่งนะครับให้เป็นระดับ slope ลงไปนะครับผม น้ำหนักที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับยี่สิบแปดกิโลครับ อ่ะเราก็มานอนเลย มาครับ ก้าวปรับระดับ การจับให้กว้างกว่าหัวไหล่เหมือนเดิมนะครับผมลงมาให้อยู่ใต้ราวนมนะครับผมอ่าหุบศอกสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมครับขึ้นลงมาแอนอกอ่าแอนอกรับนะครับผม เหมือนเดิมขึ้นไม่สุดนะครับค่อยๆเล่น เวลาลงมาให้แตะราวนมด้านล่างนะครับ อ่า โอเคครับแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับในการออกกำลังกายการสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ยทุกคนจำได้ไหมอ่าเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังนะครับการออกกำลังกายเมื่อกี้ที่สอนไปมีอกบนอกกลางอกล่างนะครับผมเพื่อประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย อย่าลืมดูแลตัวเองสามข้อนะครับผม อันดับแรกข้อที่หนึ่งครับการออกกำลังกายอย่างถูกต้อง การพักผ่อนอย่างเพียงพอและการทานอาหารให้ครบนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัย ต้องการสอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ออกกำลังกายต่อครับ อึ๊บ อึ๊บ บ๊ายบาย พอแล้ว <laughs> หน้ามา